จอหนังสือสีแดงดอกไม้ มีมงกุฎด้วย
Exhausted,
ด้วยความอิดโรย
bloody,
เต็มไปด้วยเลือด
and at his wits' end,
แล้วก็สิ้นไร้ไม้
King Nils came to a witch's house on the outskirts of his kingdom.
ตอก ราชานิว ได้มาถึงบ้านของแม่มด ที่ชานเมืองของราชอาณาจักร
He fell to his knees,
พระองค์ทรงคุกเข่า
begging the witch to help cure his son,
อ้อนวอนต่อแม่มดให้ช่วยรักษา โอรสของพระองค์
and she agreed.
แล้วเธอก็ ตกลง
The witch explained that the flower held tremendous power
แม่มดอธิบายว่าดอกไม้มี พลังมหาศาล
that could only very carefully be used for good.
ที่ควร นำไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้น
The witch instructed he only use a single petal.
แม่มดสั่งให้พระองค์ ใช้เพียงกลีบเดียว การใช้ทั้งดอกจะ
Using the whole bloom
เป็นการเชื้อ
would only invite death.
เชิญความตาย
Ulrich began to recover.
อุริกเริ่มฟื้นตัว แต่ความไม่พอใจใน
Discontent at the royal line had grown in the kingdom
ราชวงศ์ได้เติบโต ขึ้นในอาณาจักร หลังจากการล่าสังหารของราชานิวนั่นเอง
following King Nils' bloody campaign. The next day,
วันต่อมา
King Nils found his son dead,
ราชา พบว่าโอรสของพระองค์ได้สวรรคต
and the last light holding his darkness at bay
และแสงสว่างสุดท้ายที่คอยหยุดยั้งความมืดของเขา
was snuffed out.
ก็ดับลง
Heartbroken,
ด้วยหัวใจที่ แตกสลาย
King Nils turned to the bloom which had promised life,
ราชา นิวกลายเป็นดอกไม้ซึ่งให้สัญญาแก่ชีวิต
and instead
และมอง ว่ามันเป็น
saw it as an escape from his suffering.
หนทางพ้นทุกข์ของพระองค์
The witch, having come to visit the king and the prince,
แม่มด เดิน ทางมาหาราชาและเจ้าชาย
looked at the nightmarish scene in despair.
มองดู ฉากเหมือนดั่งในฝันร้ายด้วยความสิ้นหวัง
She raised a mountain on top of King Nils
เธอเสก ภูเขาขึ้นเหนือราชานิว
and shackled him using the same bramble
และผูกมัดเขาโดยใช้เถาวัลย์หนามเอาไว้
that he let loose upon the kingdom.
แบบเดียวกับที่เขาปล่อยมันสู่อาณาจักร โอ้
And to this day,
และจนถึงทุกวันนี้
the trolls still feed him as punishment for his evil deed.
พวกโทรก็ยังคงเลี้ยงเขา ไว้ เพื่อเป็นการลงโทษในกรรมชั่วที่เขาทำต้องไปไหนต่อ อันนี้อ่านหรือยัง อันนี้คืออะไรบนโต๊ะ อ๋อ รูปปั้น โอ้ รูปปั้นหญิงชราคนนี้ที่อยู่กับเราเนี่ย ไม่รู้เป็นแม่มดหรือเป็นอะไรนะ เราต้องดูอะไรอีกเนี่ย ทางขวาเนี่ยเดินได้ป่ะ ตรงไป เป็น โอ้ ประตูลับ โอ้ ประตูลับนี่มาโผล่ที่ไหนเนี่ย จากห้องสมุด ดูรูปสิ รูปบนผนัง อ๋อ พระราชากับพระโอรส อันข้างๆล่ะ อันที่สอง รูปพระราชาอุ้มเด็กทารก และพระราชากับพระชินี ตรงนี้คืออะไร นาฬิกาที่ไม่มีเข็ม อันนี้คืออะไร เตียงที่มีแก้วเหมือนในรูปเลย มีสัญลักษณ์ VI VI นี่คือ6ป่ะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้คือชั้นวางหนังสือมีอะไรอ่ะอ๋อรูปปั้น รูปปั้นพระราชา อะตรงนี้มีอะไร ดาบไม้เหรอ มีสัญลักษณ์ตัว X ป่ะน่ะ มันจะเป็นตัว X นะ ไม่รู้ว่ายังไงนะ ตรงนี้มีอะไร ตรงเก้าอี้นี่นั่งได้ นั่งเล่น พักเหนื่อย เพื่ออะไร พักเหนื่อยแหละจะไว้พักเหนื่อยแหละ ห้องนี้เปิดดูได้ เข้าไปดูได้ด้วย เป็นชุด ใส่ชุดเข้ามาแล้วด้วย ชุดพระโอรสนี่ อ๋อ เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยเลย โอ้ ในกระเป๋ามี เหมือนเข็มนาฬิกานะ ใช่ไหม คล้ายๆเข็มนาฬิกา แล้วก็ตู้นี้ เอ้ย บนโต๊ะก่อน บนโต๊ะ บนโต๊ะมีอะไร อันนี้เหมือน เฮ้ย มีสัญลักษณ์2 เหมือนที่เก็บเครื่องสำอางหรืออะไรสักอย่าง สัญลักษณ์เลข2มา เมื่อกี้มี6 มี2 มี X มีอะไรอีกไหม หมดแล้วเนาะ ตรงนี้มีประตู ไปดูประตูสิ เปิดไม่ได้หรอ ไม่ได้ เปิดไม่ได้ ลองไปที่นาฬิกาใหม่ทีสิ กด E เพื่อใส่เข็ม หมุน มันต้องเป็น ไม่รู้อันไหนมาก่อน อันไหนมาหลังอะดิ อ๋อ เรียงอย่างนี้ มันต้องเรียงอย่างนี้ เรียงรูปจากซ้ายไปขวาปะ แก้วก่อน แก้ว อันนี้รูปพระอบที่เก็บของ แก้วถ้วยแล้วก็ดาบ อ๋อ โอเค ลองเอาใหม่นะ 6 2 แล้วก็ X ถูกด้วย ตอนแรกกำลังคิดเลย ถ้าซ้ายไปขวาไม่ได้ก็จากขวาไปซ้ายแทน อ้าว เสียงประตูเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ มันเปิดไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้มีกุญแจให้เก็บ เมื่อกี้มันเป็นอะไรอะ รูปมงกุฎซะด้วย ห้องพระราชาหรือเปล่า โอ้ เจอโท อีกแล้ว อีกแล้ว มันจะไม่กินเราเนาะ อะไรวะน่ะ เอ้ย แย่แล้ว ไปทางไหนแล้วเนี่ย ซ้ายเหรอ มันทุบแล้วค่อยเดิน ย่อก่อน เออ เออ อันนี้คือยังไงเนี่ย มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เออ มันไหลขึ้นแล้วค่อยโดด กลับมากลับมา เกือบตาย เกือบตาย อันนี้ต้องทำไงอะ ไม่น่ารอด เอ้ย รอดอยู่ อ๋อ มันเป็นเงา มันเป็นเงา เฮ้ย ได้อยู่ โอเค หวาดกลัวไปหมด เออ เกาะไว้ก่อน เกาะไว้ก่อน เออ เฮ้ย เหนื่อย ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เออ เร็ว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 เออ เออ เก่งมาก เออ เก่งมาก นี่คืออะไร ที่นี่คืออะไร ห้องพระราชาเหรอ ทำลายดอกไม้ซะให้สิ้นซาก ทางซ้าย ทางซ้าย เออ
The gate that was meant to be closed forever,
ประตูที่ควรจะถูกปิดไว้ตลอดกาล
now opened.
ได้เปิดออกแล้ว มีมงกุฎที่แขวนอยู่ ข้างบนอะไรไม่รู้นะ ที่กว้างเหลือเกินกว่าจะวิ่งถึง เหนื่อยเหนื่อย
The Mountain King who was meant to be hidden forever
พระ ราชาแห่งภูเขา ที่ควรจะถูกซ่อนไว้ ตลอดกาล
was now revealed.
ถูกเปิดเผยแล้ว
He just had to reach the sack
เขาแค่ต้องไปให้ถึงกระสอบนั่น
before Lillemor ended up as the giant's dinner.
ก่อนที่เลเล มอร์ จะกลายเป็นอาหารมื้อค่ำของยักษ์ อ๋อ ก็คือพี่สาวเราเป็นอาหารมื้อค่ำของยักษ์นั่น เราต้องไปช่วยพี่สาวเรา ทันไหม ไม่รู้ เราไม่รู้ต้องไปทางไหนอะตอนเนี้ย ประเด็นเลย มันมีแสงไฟตรงเนี้ย มีดาบ มีดาบ ลองปีนดูได้ไหม อ้าว ปีนดาบได้เฉย บ้านอะเราก็ยืนงงว่า เอ๊ะ ไปทางไหน อ๋อ ปีนดาบ จะรู้ไหมว่าดาบมันปีนได้ ปีนแล้วไปไหนต่อทีนี้ อ่าฮะ โดดลงมาตรงนี้ หนามปะเนี่ย เดินบนหนามไปเรื่อยๆก่อน เอ้ย ไหลปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย ทรงตัวอย่างดี ยังไงสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำลายดอกไม้ปุ๊บหนามขยับ เลื่อนไปไหลไปแล้ว ไหลไปไหน เจอถุง คิดว่าถุงนี้น่าจะมี พี่สาวเราหรือเปล่าไม่รู้ ประตูถูกเปิดออกโอ้ สิ่งมีชีวิตอันแสนน่ากลัวเดินมาอะไรไม่รู้ จะช่วยได้หรือไม่ เอาถุงถูกหยิบไป ตาคนนั้นแบกไปแล้วคนเดิมนี่หว่าที่จับพี่เราไปไหม นั่นพระราชา ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าแดกทั้งถุงเลย พี่ พระราชาแทงไอตัวข้างๆด้วย อย่าบอกนะว่า เอาหมดเลยเหรอ กินไม่เลือกเลยเหรอ ฮะ What เอาเห็นเราเหรอ เอาเรียบร้อย อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่ว่ะเห็นหินแล้วก็เห็นเราซ่อนอยู่ แล้วยังไงซิทีนี้ โอ้จับซ่อมแล้วด้วย กูต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อโอเค เราต้องทำลายดอกไม้แน่นอนลักษณะนี้ เฮ้ย ทำลายดอกไม้ให้หมดไป ราชาจะกินเนิบๆอย่างนี้ไม่ได้ เรียบร้อยอีกดอกเดียวอีกดอกเดียว เออ โอ้โหดาบเลยเหรอเล่นดาบ ดาบมันจิ้มของกินไม่ได้หรอกนะ ดาบมันใหญ่เกินไปน่ะโอ้โอ้โอ้มีกระบองด้วย ฉันต้องทำอะไรอ่ะ ทุบอย่างนี้เลย ไม่รอให้หลบเลยเหรอ โอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ หินตก มีหินตกลงมาด้วยเหรอ หิน โอ้ ดาบเอาไว้ฟันขาดครึ่งเหรอ ฮึบเออ คอยหลบเงาคอยหลบเงา เออ เอ้ยทันอยู่ ทันอยู่ เอ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยมีทุบสองครั้งพร้อมกันเราต้องหลบไง ฮึบ ฮึบฮึบเออ หลบก่อนหลบก่อน ยังไงสิยังไงสิ เออ รู้แล้วต้องหลบหลังหิน ฮึบมา ฮึบมา เงาแน่นอนเออไหนดูดิหินหล่นตรงไหน ได้อยู่เชี่ยยากจัง ฮึบ โดดฮึบเออ ฮึบ ฮึบ ตีไปอีกทีหนึ่ง หลบหินหล่นแน่นอน หลบหลังหิน แล้วก็ทำลายดอกไม้อีกดอกนึง หินหล่นหินหล่นหินหล่นชัวร์ๆ หลบหลังหินหลังหินหลังหิน ดอกไม้ นี่จะยังไง หินหล่นหินหล่นมาเลย หลบหลังหิน ดอกไม้อีกสักดอก ใครอีกดอกเดียว มายังไง หินหล่นแน่นอนหินหล่นแน่นอน ฮึบมาเวียงมาฮึบเอ้ยได้แล้วอีกดอกเดียวเอ้ยเกือบแย่
With the bramble weakened,
เมื่อเถาวัลย์หนามอ่อนแอ
the Mountain King saw clearly for the first time in centuries.
ลง ราชาแห่งภูเขาได้มองเห็น อย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกในรอบหลายศตวรรษ
And what he saw
และสิ่งที่เขาเห็น
reminded him of his beloved son.
ทำให้นึกถึงลูกชายสุดที่รักของเขา อ๋อ
He would not lose him again.
เขาจะไม่ยอมเสียลูกชายไปอีกแล้ว
This time,
ครั้งนี้
King Nils would overcome the darkness.
ราชานิว จะเอาชนะความมืดให้ได้ ยังไงสิ เราต้องช่วยเขาไหมเนี่ย มันต้องช่วยแหละสักอย่างอะ
The source of the curse blossomed.
ต้นกำเนิดแห่งคำสาปเบ่งบานขึ้น ไอ้ดอกนี้สินะ
King Nils tore the bramble rooted in his back
ราชานิวดึงเถาวัลย์ หนามที่ฝังรากอยู่บนหลัง ของพระองค์
and brought it all to an end.
และทำให้ทุกๆอย่าง จบลง เยี่ยมมากคิงทำลายความมืดง่ายแค่นี้เองเหรอทำไมไม่ทำแต่แร กวะ
The only way to get to Lillemor
ทางเดียวที่จะไปถึงลิเลมอร์ได้คือขึ้นไป
was now up and in.
และเข้าไป อย่าบอกนะว่า จะไปตามหาพี่สาวในปากพระราชาเหรอ ใช่เหรอวะ แปลกๆเหมือนกันนะ นี่เราต้องเข้าปากพระราชาเหรอ ฮะ ยังไง กระโดดใส่พระราชาเลยแล้วกัน เกาะหนวดไปแล้วหนึ่ง ปีนขึ้นไป กระดึบเข้าไป เพื่อโดนแดก เหรอวะ โอ้โหสวมมงพอดี เฮ้ยหล่นหล่น อ้าว ยังไงซิเคลี้ยงไปป๊าบ แล้วเราก็ตกลงมา แล้วยังไงพระราชาทัพเราตายห่าไปเนี่ย ยิ่งตัวใหญ่ๆอยู่ด้วย อ๋อพระราชาไม่ได้ทับเราจ้ะ เราอยู่ข้างๆเฮ้ย เหมือนจะมีใครผ่าออกมาจากท้องพระราชาหรือเปล่า โอ้โหไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ยังไง พระราชาไม่เคี้ยวข้าวเหรอเวลากินอ่ะคือกลืนลงไปเลยอย่างงี้ทั้งตัว โชคดีนะที่กลืนลงไปเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเราจะตายปะเนี่ย เรามีเลือดออกนะ เรารอดปะนะ
Tuva had one last gift to give to Ole.
ทัว มีของขวัญชิ้นสุดท้ายที่จะมอบให้กับโอเล โอ้ รอดด้วย อ้าวที่นี่เราจะถล่ม โอ้โหต้องแบกพี่สาวด้วยพี่สาวเดินไม่ไหวหรอ
With the Mountain King dead,
และเมื่อ ราชาแห่งภูเขาตายลง
his prison started to crumble.
คุกของเขาก็เริ่มพังทลาย อ้าวสวัสดีเพื่อน
Remus would always look after his friend.
เลมัส จะคอยดูแลเพื่อนของเขาเสมอ เลมัสผู้น่ารัก มารับถึงที่เลยเว้ย เข้ามาในนี้ได้ยังไงก่อน ดีใจที่เจอเลมัส
A nightmare woke her up,
ฝันร้ายทำให้เธอตื่น
frightened by her memories.
ความทรงจำของเธอทำให้เธอหวาดกลัว
She searched for her brother's comfort,
เธอมองหาน้องชายเพื่อปลอบโยน
but he was nowhere to be found.
อ้าวแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน เอ๊ะ อย่าบอกนะ ในรูปเห็นเป็นน่าจะเป็นทูวาป่ะในรูปไม่รู้เหมือนกันนะ บนชั้นวางของ มีตุ๊กตาอยู่ครบทุกตัวเลยที่เราเก็บมาใช่ไหม หรือไม่ครบวะเราหามาครบไหมเนี่ยอาจจะขาดไป3ตัวป่ะไม่แน่ใจนะดูเงาเงาดำๆ อันนี้ก็ส่วนสูงไม่มีอะไร อย่าบอกนะว่ากลายเป็นรอบนี้คือเราต้องตามหาน้องชายบ้างอะ ครั้งที่แล้วเราหายคราวนี้น้องชายหายเหรอ
However,
ยังไงก็ตาม
the darkness outside did not scare her.
ความมืดข้างนอกไม่ได้ทำให้เธอกลัว อุ๊ย โถอยู่นี่ก็ไม่บอก
Because she knew she had her brother.
เพราะเธอรู้ว่าเธอยังมีน้องชายอยู่ จบลงด้วยความโล่งใจ หนักหน่วงอยู่นะ ลูกนี่ดื้อจริงๆจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Bramble Mountain King นะ ตัวเต็มถือว่าสนุกเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องการ control ยากนิดนึงถ้าเกิดใช้เล่นบนจอยอย่างเงี้ยเล่นเป็นจอยจะแบบลื่นกว่าง่ายกว่านะ น่าจะง่ายกว่าเมาส์คีย์บอร์ดอะ เนื้อเรื่องค่อนข้าง dark เลยตอนแรกน่ะก่อนเล่นน่ะนึกว่าเป็นแบบน่ารัก นิทานน่ารักมุ้งมิ้งก่อนนอนอะไรเงี้ยเด็กๆเล่นได้อะไรเงี้ยพอมาเล่นจริงๆ18 บวกค่ะ เป็นนิยายปรัมปราของทางฝรั่งเขาทางฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบ dark หน่อยอะ ไม่เหมือนกับที่คิดก่อนเล่นเลยสักนิดแล้วก็ไม่เหมือนตอนเล่น demo เลย อันนี้ดูโหดกว่าเยอะมากทุกคนอะไรก็คือสนุกมากแซ่บมากใครที่ชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาด้วยนะเพื่อจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ